แรกๆก็โดดเรียนลองบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยแหละครับพี่ก็ควักเม็ดสีส้มมา
ครับ เออ เออ
<laughs> ใช่ใช่
เออเอออันนั้นคืออะไรยามายาบ้า
ยายาบ้า ช่วงเวลานั้นเราต้องการ ความสุขจากตอนที่เราเสพอะ
โทษนะตอนนั้นทองว่าแม่ว่าอะไร
ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้มึงขึ้นไม่ไม่ได้เรียกอย่างนั้นแล้วทำไมอารมณ์เรามัน
อืม มันรุนแรง
ฮีทได้ขนาดนั้นอะ
แล้วไปเล่าให้อาจารย์ฟังบอกอาจารย์เมื่อเช้านู้นเป็นอะไรลูกจะต่อยกำแพงโมโหง่ายมากเลยค่ะตอนนั้นน่ะถึงจะชัดเจนมากก็รู้ลูกติดยาค่ะ
มนุษย์ต่างวัยทอล์กกับซีรีส์ปลุกใจบทสนทนาที่จะช่วยฟื้นฟูใจและเติมพลังดีๆเพื่อให้ชีวิตก้าวเดินต่อไป อี พี ที่หนึ่งสนทนากับทองชราวุธวิทยาภูมิและคุณแม่ประภาขวัญสุขมา เส้นทางชีวิตที่หลงผิดกับวันที่เริ่มต้นใหม่ด้วยพลังใจจากครอบครัว ขอบคุณทองกับคุณแม่นะครับที่มาร่วมพูดคุยในวันนี้นะครับเชื่อว่าประสบการณ์ของทองกับคุณแม่นี่น่าจะเป็นประสบการณ์แล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆครอบครัวเนาะที่อาจจะกำลังเจอปัญหาอะไรแบบนี้อยู่ปีนี้ทองอายุเท่าไหร่เนาะ
ยี่สิบเจ็ดครับพี่
ยี่สิบเจ็ดคุณแม่ล่ะครับ
คุณแม่ก็หกสิบสองอะค่ะ
หกสิบสองอันนี้เพิ่งเพิ่งเลยเกษียณมานิดหน่อย
ค่ะ
<laughs> นะครับถ้าหากว่าเราเราย้อนกลับไปทองเราย้อนกลับไปปีนี้อายุยี่สิบเจ็ดถ้าเราย้อนกลับไปว่าตรงไหนที่มันเป็นจุดที่เราเรียกว่าอ่ะเราพอแล้วเราหยุดความพูดง่ายๆหยุดความเกเรของเราไปแล้วนี่ผ่านมาสักกี่ปีแล้ว
ผ่านมาประมาณห้าปีครับ
ห้าปีก็คือหมายถึงสักอายุยี่สิบสอง
ใช่ ครับเป็นช่วง
คือหมายถึงว่าเรายี่สิบสองนี่เราก็พยายามรู้สึกว่าเหมือนอยากจะตั้งต้นกับการเริ่มต้นใหม่ละ
ใช่ใช่ครับพี่
แล้วถ้านับจุดเริ่มต้นล่ะตอนนั้นเริ่มต้นที่อายุเท่าไหร่
ประมาณมหนึ่งเทอมสองครับ
อืมมหนึ่งเทอมสองโอ้โหจำแม่นขนาดนั้นเลยนะมหนึ่งเทอมสองนี่ก็ถ้ามสามอายุสิบห้ามหนึ่งเทอมสองนี่ก็สักอายุสักสิบสาม
ใช่ ครับพี่
สิบสามเนาะอืมอืมเริ่มต้นยังไงของเล่าให้พี่ฟังหน่อยนะ
<laughs> ก่อนหน้านั้นอ่ะก็ยังเป็นเด็ก ตั้งใจเรียนอยู่นะ
ครับอืมเป็นเรียกว่าเป็นเด็กดีได้ไหมคุณแม่ตอนนั้น
ใช่ใช่
เนี่ยเด็กๆดีค่ะจ้ะ
ก็ก็พอได
เด็กดี้อ่าอ่า
ค่ะ เกรดดีเรื่อยๆเขาเกรดดีจ้า
เรียนเก่งด้วย อ่าครับอืม
นะครับ ครับพี่ แล้วพอเราเข้ามัธยมมาอย่างเงี้ยครับพี่
ครับ
เรารู้สึกแบบว่าการเป็นเด็กติ๋มอ่ะ
อืม
ใช่ที่เขาเรียกว่าเด็ก
เด็กติ๋มอ่า
ใช่จะเป็นคนที่โดนแกล้ง
ครับ
ใช่เราก็รู้สึกไม่ค่อยชอบตรง
อืมคือพูดง่ายๆในวัยเด็กเนี่ยใครใครเรียบร้อยบางทีพูดง่ายๆมันก็โดนบูลลี่นะอยากจะว่าอย่างนั้นใช่ไหมอย่างนั้นนะอ่า
ใช่อ่ะโดนบูลลี่อะครับพี่ เราก็อยากจะเข้าไปอยู่ในกลุ่มที่เขาเป็นดาวเด่น
อืม
<laughs> ใช่ครับพี่
<laughs> คือพูดง่ายๆอย่าไปอยู่ในกลุ่มเจ๋งใช่ไหมอ่า
ใช่ครับพี่ประมาณนั้นเลยครับพี่
ครับคือจริงๆจะว่าไปแล้วไอ้ story ลักษณะอย่างนี้มันก็จะเป็นเหมือนเด็กที่อยู่ในวัยนี้เกือบทุกคนนะ
ใช่ครับพี่ใช่
ใช่ไหม บางทีเราเรียบร้อยนักมันก็จะโดนเพื่อนล้อเหมือนทุกอย่างใครเรียนเก่งเด็กเรียนอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับพี่
นะผมจะบอกอีแว่นอะไรอย่างเงี้ยนะมันอ่าถ้าบางคนอยู่ได้ก็อยู่ถ้าอยู่ไม่ได้ก็จะจะต้องแบบต้องไปพิสูจน์ตัวเอง
ใช่พี่ ใช่ใช่
ตอนนั้นมันก็เป็นขั้นตอนแบบนี้เหมือนกัน
ใช่ครับ
อ่า
พอตอนนั้นที่เราอยู่มหนึ่งอ่ะมันเป็นห้องคิงไงครับพี่ดาวเด่นเขาก็จะมีไม่กี่คนนะพี่
อืม ครับ
พอขึ้นมสองเนี่ยครับพี่
อืม
เราก็ขยับไปอยู่ห้องหลังๆอย่างเงี้ยครับ
เออ
ดาวเด่นเขาก็จะเพิ่มขึ้น
เออ <laughs> เออเออแหล่งรวมดาวนะ
ใช่ แหล่งรวมดาวครับพี่
เออครับแล้วพากันไปไหนบ้างเด็กตอนนั้น
แล้วเรา พอดาวดาวเด่นเพิ่มขึ้นกลุ่มเราก็จะ
อืม บิ๊กขึ้น
ขยายใหญ่ขึ้น
อืม
แรกๆก็โดดเรียนลองบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยแหละครับพี่ก็ไม่ได้โทษเพื่อนนะครับแต่ว่า
ครับ เออ ครับ
เราก็อยากลองด้วยไงตอนนั้น
อืมแล้วมัน step ยังไงอ่ามันค่อยๆ advance ขยับขึ้นยังไงบ้าง
ในที่ผมเรียนก็คือจะอยู่โรงเรียนใกล้ๆบ้านนะเนาะครับพี่
ครับ
ก็จะมีทั้งเพื่อนที่เรียนจบ จากในละแวกชุมชนนั้นอย่างเงี้ยครับ
อืม
วันหยุดเขาก็มานั่งเล่นที่บ้านเราอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็เห็นเขาควักเม็ดสีส้มมา
เออ
<laughs> ใช่ใช่
เออเอออันนั้นคืออะไรยามา ยาบ้า
ยายาบ้าใช่ครับพี่ใช่เพื่อนไม่ได้ชวนผมนะครับพี่เพื่อน
ยาบ้าอ่า อืมเราอยากลองเอง
ใช่เขาก็ใช้ด้วยความสนุกของเขาอะ
ครับ
ใช่
อืม
แต่กลิ่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากลอง
อันนั้นคือครั้งแรกเนาะ
คือครั้งแรก
เออเริ่มยาบ้าก่อนเนาะ
ครับพี่ ยาบ้าครับ
ตอนนั้นเหมือนเหมือนแค่ลองก่อนเนาะแล้วจากนั้นมัน step ไปยังไงต่อ
ฮะมันก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับพอเราได้ลอง นี้เข้ามา
อืม
ก็มีกัญชามีอะไรอย่างงี้เข้ามาแล้วครับช่วงช่วงนั้นมสองก็เข้ามาหมดแล้ว
อืมครับ ครับ
แล้วก็ สลับกัน
ครับ
จากที่เราได้ลอง ไม่ได้เสียตังค์เราก็ บางทีเขาก็เอามาหารกันไหมอะไรเงี้ยบางทีตังค์เราก็หารไปด้วยอย่างเงี้ยเขาไงครับพี่มันก็เริ่มมาจากอย่างนั้น
อืม แสดงว่าตอนมหนึ่งมสองมสามซึ่งตอนนั้นยังเด็กมากนะการลงไปเสพเพื่อให้มันรู้สึกว่าเพื่อให้เรารู้สึกว่าให้มันเป็นเครื่องพาเราออกไปจากอีกโลกนึงหรือผ่อนคลายในความรู้สึกของเราตอนนั้นนะนะ
ใช่ครับพี่ใช่เลย
ตอนนั้นแสดงมันมันเรามีปัญหาอะไรเหรอเรามีความทุกข์อะไรในเด็กในวัยเด็กขนาดนั้นทำไมเราถึงอยากจะไปใช้ไอ้พวกนี้มา
ความทุกข์ความสุขมันก็ เกิดจากที่เราสนุกด้วยแหละครับพี่ความสนุกด้วยฮะ
อืมอืมอืม
เคยเสพตรงนั้น
อืม
เสพความสุขตรงนั้นแล้วมันก็คิดถึงความสุขตรงนั้นไงครับพี่ใช่ครับ
อ่ามันก็มันก็ติดตรงนั้นอืมแสดงว่ามันก็
ใช่ครับ
step มันตั้งแต่พวกยาบ้าเนาะกัญชาเนาะ
ใช่ครับพี่
มีอะไรอยากเคยยาไอนี่
ยาไอยาไอนี่จะเข้ามาตอนที่เราเริ่ม
อ่า เริ่มโตแล้ว
เริ่มโตขึ้นแล้วเริ่มมสามจะเข้าพาณิชย์และอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
เข้ามหาลัย อืมครับครับ
พอเพื่อนเรารู้จักกับคนในละแวกชุมชนตรงนั้นอ่ะ
ครับ
แล้วบวกกับเราประมาณมสองมสามเราก็เริ่มมีมอเตอร์ไซค์แล้วอย่างเงี้ยครับมันก็เหมือนต่อแขนต่อขาให้เราได้เห็นมุมนั้นกว้างขึ้นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อืมอืมอืมก็เลยมันยิ่งแบบยิ่งไปยิ่งไปไกลมากขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ ใช่ครับก็
ครับครับ
ได้ไปเจอ เพื่อนที่กว้างขึ้นอย่างเงี้ยครับ
อืมพูดง่ายๆเจ๋งความเจ๋งก็เยอะขึ้นเป็นลำดับลำดับใช่ไหมอย่างนั้นนะเออ
<laughs> ใช่ประมาณตอนนั้นนะครับพี่
ครับครับ แล้วแม่ล่ะครับเริ่มมาเอะใจตอนไหน
ตอนที่เขาเรียนอะไรนะมัธยมอะไรหรอกเพิ่งจะรู้ตอนนั้นแหละ
อืม อ่าเรียกว่าโรงเรียนเรียนมัธยมแห่งหนึ่งก็แล้วกัน
จ้านั่นแหละก็ก็คือเขาเขาเริ่มมีอาการไม่ดี
อ่า
นิดหน่อยจะต่อยกำแพงมั่งละอะไรมั่งละเอ๊ะ
อืมอืม
ลูกเป็นอะไรเนี่ย
มันคือเหมือนควบคุมอารมณ์ไม่ได้งั้นใช่ไหม
จ้ะ อยู่ชั้นสามแล้วเราลงมาลืมของเขาไง
อืม ครับ
อาการของทองออก ต่อยจะต่อยบันไดบอกเอ๊ะลูกเป็นอะไรจะต่อยบันได
เออเออเออครับ
จะต่อยราวบันไดกันหนูลืมเดี๋ยวแม่ขึ้นไปเอาก็ได้ลูกไม่เป็นไรหนูไม่ต้องขึ้นไปเดี๋ยวแม่ไปเอาให้
อืม ครับ อืมอืม
หนูไม่ต้องโมโหขนาดนี้แม่ขึ้นไปเอาให้ลูกได้แม่
ครับ
ก็ขึ้นไปเอาให้เขา
เออ
เขาก็ไปโรงเรียนสักพักทองโทรมาแม่มาหาทองหน่อยเป็นไรลูกอาจารย์ตัดขากางเกงทอง
อืม
ตัดขากางเกงทองเรื่องอะไรลูกแล้วก็ไป
อืม
แล้วไปเล่าให้อาจารย์ฟังบอกอาจารย์เมื่อเช้านู้นเป็นอะไรลูกจะต่อยกำแพง
อืม
โมโหง่ายมากเลยค่ะ
อืม
เหรอคุณแม่เดี๋ยวเดี๋ยวตรวจฉี่มันเลยเดี๋ยวตรวจฉี่เลย
อ๋อเหรอครับ
ตอนนั้นน่ะถึงจะชัดเจนมากก็รู้ลูกติดยาไง
คือตอนนั้นด้วยความที่เขาอาจจะเป็นเด็กดีมาก่อนเนาะคุณแม่ก็เลยไม่เคยเอะใจมาก่อนเนาะ
จ้า ไม่เคยเอะใจเลยลูกเลยค่ะอันนั้นมาชัดเจนตอนอาจารย์ตรวจฉี่เนี่ยน่ะ
ครับ อืม อาครับครับ
แล้วบอกเป็นไงบ้างคะอาจารย์ คุณแม่ลูกคุณแม่ ติดยาเสพติดแล้วนะ
อืมอือ
โอ้โหขนลุกหมดเลยเราก็ตกใจเราชอบขนลุกนะเพราะเวลาตกลำตกใจเราจะตกจะเป็นอย่างเงี้ย
เออ <chuckles>
ตัวเนื้อชาไปหมดเลย
ครับ
จริงๆนะคะอาจารย์ยาอะไรนะคะ
อืม
ยาม้าเหรอคะ
อืม
ไม่ใช่คุณแม่แรงยิ่งกว่ายาม้าอีกเขาบอกอย่างงี้
โอ้เหรอ
อะไรล่ะคะอาจารย์ ไอ้เลยคุณแม่เป็นหัวหัวเป็นยอดของยาม้าเขาว่าอย่างนี้เลยไง
อา
โอ้โหแม่ก็ทำไงกันนะคะอาจารย์
ครับๆอืม
ก็ต้องให้น้อง drop ก่อนเขาว่าอย่างนี้
ให้ออกจากโรงเรียนก่อนเหรอ
จ้ะ
อาครับ
ให้น้อง drop ก่อน ออกมาน้องก็ขอโทษแม่อย่าเลยแม่ต้องขอโทษนะ แล้วทำไงกันต่อจะทำไงกันดีลูกเราก็ไม่ได้ด่าเขาหรอกนะ
อืม เออเออตอนนั้นแม่ไม่ไม่ไม่ ไม่โกรธไม่ไม่เคืองเหรอ
ก็น้อยใจน้อยใจบ่นลูกว่าลูกทำไมทำอย่างนี้แม่อุตส่าห์ให้ตังค์ไปโรงเรียนหนูไม่เอาตังค์แม่ไปซื้อยาเสพติดเหรอลูก
ว่าเรา เออ อืมอ๋อคุณแม่พูดอย่างงี้เหรอไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ด่าเลยเหรอแกนี่ฉันเลี้ยงแกมาเสียอย่างดีอืมทำไมเนรคุณอะไรมาอย่างงี้เหรอ
เขาบอก อ่า ไม่ด่าไม่ ไม่ด่าไม่ตีเลยทางถามก็ไม่เคยด่าตีไม่เคย
เหรอเออ
ไม่เคยใช้อารมณ์เขามากรุนแรงเพราะสงสารเขาไง
ครับครับ
เขาหลงทางผิดไงอายุเขายังน้อยคิดไงลูกเราหลงทาง
อืม
ตำหนิตัวเองว่า
อา
เราให้ตังค์ลูกเยอะเกินไปหรือเปล่า
อา
ลูกไปทำอย่างนี้
ครับ
ว่าเราให้ตังค์ลูกกันตามใจลูกไปมากไป
หรือว่าเราตำหนิเรื่องว่าเอ๊ะเราไม่มีเวลาหรือเปล่าตอนนั้นคุณแม่อาจจะใช้เวลาอย่างทำอย่างแบบทำมาหากินอะไรอย่างงี้ด้วยหรือเปล่าใช่ไหมครับ
ขาย ทำมาหากินค่ะ
ครับ
ขายของซื้อของมาขายหมุนเวียนอยู่อย่างนี้แหละ
อืม
นั่นแหละก็เลยว่าจะทำยังไงกันดีจะบอกปรึกษาคุณครูว่าจะทำไงคุณครูบอกว่าให้พาลูกไปหาหมอนะไปบำบัดก่อน
ๆครับ อืม ครับ
เขาก็รู้ว่าเราเลี้ยงลูกคนเดียวนะ
อา
ก็ไปหาหมอบอกว่าไปหาหมอปุ๊บหมอบอกว่า คุณนี่ไม่ติดเท่าไหร่หรอกเนี่ยคุณเนี่ยตามใจตัวเองแต่คุณดูแล้วไม่ได้อาการนี้ไม่ใช่ติดมากมายอะไรหรอกเนี่ยคุณเท่าตามใจตัวเองใช่ไหม
อืม อาอา
เขาบอกครับ
ครับ
เขาก็เลยให้ยามากิน
อืม อืมอืม
ให้ยามากินอยู่ช่วงหนึ่งน้องทองก็ หยุดได้เนาะ
ได้ตอนนั้นก็
หยุดได้พักหนึ่ง
ได้ช่วงหนึ่ง
หยุดหยุดใช้ได้แล้วก็
ครับ
บวกกับที่เขา ให้เรา drop เรียนด้วยเงี้ยครับ
อืมอืม
แล้วก็ไปทำงานของพิซซ่า เค เอฟซี
อืม
อย่างเงี้ยครับ
อ๋อเราก็ไปรับอ่าทำงานแบบพาร์ทไทม์อะไรพวกนั้น
ใช่ ใช่
อ่า
เค เอฟซี แมคโดนัลด์เขาทำหมดพ่อเขาทำงานมาหลายอย่างมาก
ครับ อืมอืม
มันคือตอน drop นะเขาไปทำงานเขาไม่อยู่เฉย
ครับ อืม
ห้าสามถึงห้าเดือนอย่างเงี้ยก็รู้สึกแล้วแบบ
ครับ
เราไม่อยากไปแต่เราก็ต้องไปทำงานอะ
เออเริ่มไม่สนุกละ
เมื่อไม่สนุกแหละ
อ่า
เห็นเพื่อนเขาเข้าโรงเรียนกันอย่างน้อยก็ได้เจอสาวอะ
อืม เออ เออเออใช่แต่เรานี่ต้องมานั่งขี่มอไซค์ขับพิส่งพิซซ่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
<laughs> ใช่ครับพี่ ใช่ครับพี่
เออเออ
เราก็เลยนั่นแหละกลับ ขอเจ๊กลับไปเรียนก็ไปสมัครที่เดิมแล้ว
ครับกลับไปเรียนที่เดิมแล้วเขาเขาก็รับเข้า
ฮะ เขาก็รับเข้าแล้วเขาก็เปิดเกรดเฉลี่ยเก่าดูอะฮะ
อืม
เขาบอกทอมึงยังคิดจะเรียนต่อแล้วก็ ต่อจากที่มึง drop ไปอีกเหรอเนี่ย
อืม
อ่ะมึงดูเกรดเขาให้ดูเกรดเราไงฮะ
อืมทำไมมันแย่มาก หรือว่าไง
เกือบหนึ่งครับพี่
เหรอ
ครับพี่ก็
เกือบหนึ่งก็คือว่าเกือบหนึ่งก็คือก็ศูนย์แล้วนะใช่ไหม
ครับพี่ใช่ครับพี่
เออเออ
ครับพี่
เออ
เขาบอก ผมก็เคารพอาจารย์คนนี้นะครับทั้งที่ตอนเรียนนะผมเกลียดเขามากเลยนะ
ครับ อืมอืมอืม
ผมก็ขอโทษเขาด้วยจริงๆครับ
แล้วหลังจากนั้นยังไงพอเรากลับกลับเข้าไปเรียนดูเหมือนก็ยังไม่แสดงว่ามันก็ยัง
อ่า
เลิกได้ไม่ไม่สนิทใจทีเนาะใช่ไหม
ก็ ก็เข็ดยาบ้าไปก็เลิกยาบ้าได้ช่วงนั้นที่ก็ดีนะครับผมเลิกยาบ้ายาไอซ์ได้เพราะ drop ช่วงนั้นเลย
ครับครับ
อ่าแต่ว่ามันก็ต้องมีตัวยาอื่นเพิ่มเข้ามาที่เรารู้สึกว่า มันไม่ทำร้ายเราหรอกมัน soft
อืมอืม
ก็คือเป็นกัญชาเนี่ยแหละครับ
ครับครับ
กัญชาบุหรี่อะไรเงี้ยจากกัญชาก็จะมีเพิ่มมาแล้วตอนนั้นเป็นกำลังเป็นที่นิยมของวัยรุ่นอย่างเงี้ยก็จะเป็น
อืมอืม อ่าใช่
ยาแก้ไอโปรโคดิลเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมัน
อืม
soft มากเลยนะจากที่เราเคยใช้อย่างอื่นมา
ครับครับ
รู้สึกว่าอย่างเงี้ยก็โอเคสุดแล้วพอกินมันก็ ก็ไม่ได้มีผลอะไรมากอย่างเงี้ยฮะ
อืมอืม สำหรับทองนี่ทองคิดว่าอะไรที่มันทำให้เราเนี่ยพาตัวเองกลับไป เสพอีกรอบหนึ่งอะ
มันก็เริ่มเหมือนเดิมก็ช่วงน้อยๆแล้วก็รู้สึกว่าเราไม่ได้ติดมันนะครับ
เพื่อนมีส่วนไหม กลุ่มคนที่เราอยู่ด้วย
การชักนำผมก็ไม่ ไม่ไม่น่าจะมีส่วนแต่ถ้าการตัดสินใจร่วมกันอย่างเงี้ย
อืม
มันเป็นเรื่องที่น่ากลัว
ครับอืม
ฮะ
มันเหมือนมันพากันไป
ใช่เพื่อนเราก็เป็นเด็กเราก็เป็นเด็กเหมือนกัน
อืม อืมใช่
แล้วก็เราก็ยังไม่มี เรายังไม่โตพอว่าจะดูว่าความสุขมันเป็นยังไงฮะใช่ครับ
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ ใช้มาเรื่อยๆ
อืม
ตั้งแต่ปวชแล้วก็มาถึงมหาลัยอย่างเงี้ย
ครับ
ช่วงที่อาการที่แบบตอนที่เรียนจบอะไรครับแล้วก็ช่วงที่เราขายผัดไทยกับแม่อย่างเงี้ย
ครับ อืม
ช่วงแรกๆอะนะครับไม่ใช่ช่วงที่มาขายใหม่นะพี่
ครับ อืม
ก็ ช่วยกันอยู่แต่พอเราวันนั้นเราตื่นมาแม่เขาไม่ให้เราผัดเขาก็มีพี่คนหนึ่งมาช่วยผัดอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็น้อยใจเรารู้สึกทำไม ไม่ให้เราผัดอะไรเงี้ยไม่ไว้ใจอะไรเงี้ย
อืมอืม ครับ
แม่ไม่เป็นไรลูกไม่ต้องลูกแต่ในความรู้สึกตอนเนี้ยเราเข้าใจว่าเขาเป็นห่วงเราแหละเขาไม่อยากให้เราเหนื่อยอะเนาะ
อา อา อาครับ
เราก็ไม่พอใจเราก็
ครับ
ด่า
เออเหรอ
เรื่องแค่นี้เองนะพี่แต่แบบ
อืม
ทำไมอารมณ์เรามัน
ๆมันรุนแรง
ฮีทได้ขนาดนั้นนะ
อื
ใช่
มๆโทษนะตอนนั้นทองว่าแม่ว่าอะไร
ไอ้มึงขึ้นไม่ไม่ได้เรียกอย่างนั้นแล้วเรียกอ่า
อืม อืมอื
อืม
มๆๆคือตอนนั้นมันเหมือนมันก็มันก็คุมอารมณ์ไม่อยู่เนาะ
อ่าใช่
ครับ
โมโหง่ายมาก
คุมอารมณ์มัน มันฮีทไปเองจริงๆนะพี่
อา ครับครับ
แล้วก็มอเตอร์ไซค์แล้วก็เบิ้ลใส่หน้าอะไรอย่างเงี้ย
ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ
บิดไปเหินฟ้าไปเลยอ่ะ
แล้วก็เบิ้ล
ถ้าเกิดไปบวกกับใครก็เละอย่างเดียวเลยนะ
<chuckles> เออ แล้วพอเราเริ่มเห็นเขาแบบเฮ้ยเขามีความรุนแรง อารมณ์รุนแรงมากขึ้นควบคุมอารมณ์ตัวเองอะไรไม่ได้อยู่ ผมเข้าใจว่ามันก็ค่อยๆทยอยกันมา หลายๆครั้งแล้วนะตอนนั้นแล้วแม่ แม่มองแม่มองยังไงเคยแบบโกรธโมโหหรืออะไรยังไงตอนนั้นแม่ รับมือยังไงใช้ตัวเองรับมือยังไง
แม่แม่ก็ใช้สติสติพูดกับเขาไง
อืม
ไม่ด่าลูก
อ๋อไม่ด่าเลยเนาะ
ไม่ด่าไม่เคยด่าเขาเลยถามเขาไม่เคยเลี้ยงลูกไม่เคยด่า
เออเหรอ
บอกลูกเราเขาเขาเขาขึ้นแรงๆเราจะไปด่าด่ายิ่งเอาใหญ่เลย
ครับ
เขาคิดว่าอย่างนี้นะแต่ยังไม่ทำเขาเลยบอกน้องทองเป็นอะไรแล้วลูก
อืม
แม่แม่ไม่ได้พูดอะไรมากมายเลยเขาก็โทรแม่ทองขอโทษนะแม่นะ
อืม ครับครับ
เมื่อกี้ทองขอโทษนะขอโทษแม่ใหญ่เลยโอ้ย
เออ อ๋อคือเขามีสติเขาก็กลับมารีบกลับมาขอโทษแต่แต่ตอนที่เขาไม่มีสติแล้วโอ้โฮเขาใช้
เขาจะเขาก็
คำประมาณนี้กับแม่นี่ผมเข้าใจว่าถ้าบางคนนะก็คงขึ้นนะ
โอ้โหใช่
คงมาถามว่านี่พูดยังไงนะนี่มึงมึงมาพูดอย่างงี้ได้ไงกูเป็นแม่นะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
จะไม่เคยไม่ใช่แค่คำนี้กับเขาเลย
อ๋อแม่ไม่
เงียบ
ไม่ใช่แรงนะถามว่าไม่มี
เคยอย่างงี้เลยเออ
เงียบอย่างเดียวแม่ผมเงียบ
อึ้งอย่างเดียวพอลูกแรงเราจะเงียบอย่างเดียวเพราะว่าเราไม่ใช่ตัวตนเขาแล้วไง
ครับ อุ๊ยแต่แบบแต่ผมว่าอันนี้อันนี้ ที่แม่เล่าให้ฟังนี่สำคัญเนาะก็คือว่าอย่างน้อย
อย่าไปซ้ำเติมเขาไง
ใช่ถ้าไปซ้ำเติมแล้วตอนนั้นถ้าเราอารมณ์เราขึ้นด้วยไปเผชิญหน้านี่
ไปด่าสาปแช่งไปไปต้องตายเลยเขาจะไปหลายตามไป
ใช่แบบมึงไม่ต้องกลับมาแล้วมึงไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
โอ้ถ้าเป็นแม่สาปสาปแช่งลูกไม่ได้เดี๋ยวลูกเป็นอะไรไปเราจะมานั่งเสียใจ
อ๋อกลับคือคือถ้าเขายิ่งหาสติเรากลับรู้สึกว่าขอให้เขาแคล้วคลาดขอให้แบบกลับมาคุมสติอยู่เนาะ
ให้เขาแค่ จ้า จ้า
อ๋อโอ้ผมคิดว่าอันนี้เป็นเป็นวิเป็นเป็นข้อคิดที่ดีเนาะ
แคล้วคลาดนะลูกนะ จ้า
ครับครับ
เนี่ยก็เป็นเราจะมีสติเพราะว่าเราก็ สวดมนต์ทุกวันภาวนาให้ลูกแม่กลับตัวกลับใจ
อืมอืม
แม่จะไม่ใช่ว่าแม่จะเป็นอย่างเงี้ย
ครับ แม่ถ้าถ้าแม่ไม่ใช้วิธีการเนี้ยแม่ใช้วิธีการอื่นแบบดุด่าเผชิญหน้า แบบสั่งห้ามเลยอะไรเงี้ยไม่ต้องออกจากบ้านเลยแม่แม่ว่าจะเป็นไง
มีไม่เคยเนาะ ไม่มีมาตรการเนี่ยไม่มีเลยค่ะ
เออ ถ้าถ้าทำแบบนี้ถ้าทำแบบนี้จริงๆแม่ว่าจะเป็นยังไง
ไม่มี ก็กลัวจะไปกันใหญ่อะจ้ะไปไปกดไปดันแล้วเขาก็ไม่ได้
เออ ครับ
จ้ะเราต้องตั้งสติว่าเออให้เขาให้เขาเต็มที่เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวเขาก็คิดได้เอง
อืม อืมอืมอืม
คิดได้เองจริงๆอย่างที่แม่คิดจ้ะ
คือเราคิดอย่างนี้ ครับ
เขาคิดได้เองเขาว่าอยู่ดีๆเขาอยากบวช
อ๋อเหรอ
ปีนี้เขาอยากบวช
ครับ
พี่สาวเขาบอกอ๋อหนูอยากบวชเหรอพอดีมีโครงการของในหลวงนะคะ
อืม อืม
วัดพระรามเก้าน่ะ
ครับ
เขาก็บอกว่าอ๋อหนูอยากบวชเหรอลูกแต่หนูต้องไปฝึกสมาธิก่อน
อืม
ไปปฏิบัติธรรมก่อน
ครับ
ก็พาเขาไปปฏิบัติธรรม
อา ครับครับ
ไปนั่งสมาธิ
ครับอืม
แล้วก็เขาก็จะมีแบบให้เราได้ มีเวลาให้เรานั่งสมาธิคิดถึง สิ่งที่พระคุณของแม่เราอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ห่างไปนานนะก็ได้กราบเท้าแม่เขาอะไรเงี้ย
อืม เออๆเออ
มีวันกตัญญูนะคะ
พอ ฮะใช่
อ๋อ
อาจารย์ก็ให้
พอเรา
ที่ที่ใช่เวลามีคอร์สพวกนี้เขาจะให้พ่อแม่มาใช่ไหมอา
มีวัน จ้า
ใช่ครับพี่เราก็รู้สึกแบบเออเราอยากเลิกอ่ะ
ครับ ครับ
บางทีผมไม่อยากคิดเลยนะพี่
อืม
แต่หัวสมองมันไหลไปแบบ
อืม
แต่เรื่องไม่ดีอ่ะ
อา
ใช่เหมือนอาจจะบวกกับตอน ที่เราใช้ยามาแล้วเราหยุดเขาผมก็ไม่รู้
เออ
ฮะ
ครับ
แต่ก็ทุกครั้งที่ที่หลับตา ก็เนี่ยแหละฮะก็ยัง
อืม
ก็เห็นแม่อยู่ข้างๆเนี่ย
อืม
ฮะ
แล้วในในในระหว่างบวชสิบห้าวันนี้เนาะร่างกายมันก็ยังต่อต้องต่อสู้กับความอยากอยู่เราเอาชนะมันยังไงหรือว่า
ต่อสู้ครับ
เราสู้กับมันยังไงจนเรารู้สึกบอกตัวเราเองได้เฮ้ยเราผ่านมันได้แล้วอะ
ฮะ ในช่วงที่มียาที่หมอให้อยู่ตอนนั้นนะก็ปกตินะก็ยังแบบคุยกับพวกพระที่ที่มาบวชด้วยกันอะ
อืม ครับ
สนุกสนานแต่พอยาเริ่มหมดเหมือน อาการเดิมเริ่มกลับมาอีกแล้วเราเริ่มฟุ้งซ่านเริ่ม
อืม
เริ่มอยู่ดีๆก็ไม่ชอบเพื่อนคนคนเนี้ยเหมือนคนนี้ไม่ชอบเรามันคิดไปเองอะครับพี่
เอออืม
ก็ได้พระอาจารย์เขาช่วยแหละครับ
ครับครับ
เขาบอกเขาก็เข้าใจเขาก็ ไม่ได้ตื่นเต้นตามที่เราเล่าให้เขาฟังเขาเข้าใจอาการเราไง
อืมอืม
เขาให้หนังสือ สวดมนต์มาให้
อืม
ก็ในบทสวดเขาก็ไม่ไม่เกี่ยวกับเรื่องเหนือธรรมชาติเลยนะฮะ
ครับ
ก็เรื่องเกี่ยวกับอวัยวะในร่างกายเราความหมายของ
อืมอืม
บทสวดแต่ละอันอ่ะ
ครับ
ฮะแล้วก็
ที่เขาจะสวดพูดถึงให้ให้พูดในเขาเรียกเป็นบทปลงเป็นเป็นบทเข้าใจในร่างปลงสังขารในร่างกายอะอ่าว่าร่างกายเรามีอะไรบ้างอะไรอย่างนั้นใช่ไหมอา
ปรงสังขารใช่ ฮะ ใช่ ไอความฟุ้งซ่านของเรามันก็เลย บรรเทาลงก็ไปได้อ่านโฟกัสอันนั้นแทนอย่างเงี้ยไม่ฟุ้งซ่าน
อืม มันเปลี่ยนเปลี่ยนจุดสนใจไปในบทสวดมนต์แทน
ใช่ ก็ผ่านมาได้
อา อ๋อ
บวชสำเร็จ
ครับครับคือจิตใจที่มันจากที่มันฟุ้งซ่านมันก็เริ่มสงบลง
<laughs> ใช่ฮะ
อืมๆ
ขอบคุณพระอาจารย์มากๆจริงๆ
ๆครับ
แม่กับพี่สาวเขาหว่านเมล็ดมาตั้งแต่แรกแล้วเกี่ยวกับเรื่อง เรื่องธรรมะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
พอเขาทำให้เราเห็นไงพอรากมันดีอะยังไงดอกมันก็ต้องสวยแน่นอน
อืม
อ่าอย่างที่วันที่เราผิดหวังอย่างเงี้ย
อืมครับ ครับ
พอเรามีที่พึ่งทางใจอย่างเงี้ยเราได้ไปฝึกใจเราอย่างเงี้ย
อืมอืม
ใช่
ครับอืม
เราก็จะมีที่พึ่ง
อืมอืม
ให้เรากลับมาได้อะพี่
ครับครับพี่คิดว่าส่วนหนึ่งมันก็เป็นสำคัญด้วยแหละก็คือตอนที่เราเจอวิกฤตหนักๆเนี่ยเราไม่ได้ถูกแบบ
ฮะ
แม่แล้วก็พี่สาวอาจจะไม่ได้ใช้วิธีการที่ทำให้เราแบบยิ่งเตลิดเปิดเปิงไปเนาะ
ใช่เลยครับพี่ใช่เลยครับพี่
ใช่ไหมอย่างน้อยเขายังมีเขายังใช้ความรักในการจัดการปัญหาให้กับเรา
ครับพี่
ไม่ใช้อารมณ์กับลูกนะ
อืมครับ
อย่าไปรุนแรงกับเขาเวลาเขาหลงผิดไปเราต้องรอโอกาสลูกเรา
เออโอ้แม่ใจเย็นมากเลยนะ
จ้ะต้องคอยตะล่อมลูกเรากลับว่าลูกเรายังไงต้องกลับคิดมั่นใจอย่างนี้เลยนะคะ
อืม ครับ อืม ครับ นี่ผมนึกภาพเป็นตัวผมเองนี่ผมอาจจะแบบว่าดีดหูสักที
ไม่ไม่ไม่เคยเคยไม่เคยโดนตีเลยไม่ทำไม่ทำไม่ทำเขาเลยแต่เด็กๆเคยตีนะคะ
<laughs> ไม่เคยตีเลยนะ เออ ครับ
พอเขาโตมาแม่ก็ใช้อันเนี้ยใช้คำพูดดีๆกับเขา
อืมอืมนี่แสดงว่าคุยกันมาทั้งหมดนี่เราเข้าใจว่าสำหรับทองนี่เวลาผ่านอะไรมาเยอะแยะนี่ตัวฐาน ฐานรากของครอบครัวนี่สำคัญมากๆเลยเนาะใช่ไหม
ครับพี่
อืมอืม มันเป็นเป็นจุดสำคัญเนาะทำให้เราผ่านช่วงยากๆมาได้
ใช่ครับพี่ผมคิดว่าอย่างนั้นเลยครับ
ครับ อืมอืมอืมคือสำหรับเรานี่เราจะรู้สึกว่ายังไงเราไปยังไงเนี่ยแม่เราครอบครัวเรานี่เขาก็ไม่ทิ้งเราแน่นอนใช่ไหมเราเรารู้สึกอย่างนั้น
ใช่ครับผม
อืม
รู้สึกว่าผมไม่กลัวที่จะไปปรึกษาปัญหาที่ผมเจอกับกับกับแม่
ครับ
ไปพูดไปกล้าพูดกับแม่ครับปัญหาที่ผมเจอมา
อืม แม้ว่ามันจะแย่แค่ไหนก็ตาม
ใช่ครับ
เออเออแล้วแม่ล่ะแม่คิดว่าสิ่งที่เขาผ่านมาได้นี่ก็เพราะว่าส่วนหนึ่งก็เป็นเป็นความรักของแม่เองด้วยนะครับใช่ไหมครอบครัวด้วยนะเป็นอันนี้เป็นผมเข้าใจว่าเป็นหัวใจหลักเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
เราเป็นแม่ต้องให้กำลังใจลูกอย่าไปซ้ำเติมเขาเวลาลูกหลงทางเราต้องให้กำลังใจลูก
อืม ครับ
ไปรุนแรงไปด่าไปตีไม่มีอะไรดีขึ้นมาหรอก
อา
ลูกยิ่งเตลิดกันใหญ่เวลามีก็มีปัญหาอะไรที่สำคัญสำคัญเขาจะไม่กล้าบอกเรา
อา ครับ อืมอืมอืม
นี่เขาบอกได้ทุกเรื่องเลยแม่รับได้หมด
อืมขอให้เรารับได้เรารับเออ
จ้ะเราก็ต้องรับความจริงให้ได้ว่าลูกเราเป็นอย่างนี้
ครับ ครับ
บางทีพอเราอยากจะบอกครอบครัวอื่นที่ลูกเราเป็นอย่างนี้นะ
ฮะ
อย่าไปซ้ำเติมลูก
อืม
นะเพราะลูกเป็นอะไรก็ให้อภัยลูกเพราะว่า เราต้องเป็นกำลังใจให้เขา
ครับอืมอืมอืม
นะเป็นกำลังใจให้เขาลูกจะได้มีมีปัญหาอะไรก็มาปรึกษาเราเราได้
ครับ
ชี้แนะทางแนวทางที่ดีๆให้เขา
อืม นี่ถ้าคุณผู้ชมเห็นที่แขนของทองในข้างแขนซ้ายนะอาจจะมีสักรูปรูปคุณแม่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าสักอันนี้อันนี้ช่างสักคนอื่นเขาสักไว้ให้
ใช่ครับ
อ่าทำไมถึงตั้งใจอยากจะสักไว้อันนี้สักไว้นานหรือยังรูปนี้
ผ่านมาประมาณก็ ก่อนที่จะเกิด ช่วงทำงานประจำมาแหละครับพี่
อ่าหมายถึงว่าหลังจากบวชแล้วหลังจากบวชแล้วหรือว่า
หลังจากบวชแล้วแล้วก็ทำงานประจำแล้ว
หลังจากบวชแล้ว เริ่มเริ่มต้นจะตั้งหลักในชีวิตของเราแล้วอ่า
ใช่ครับ ตอนแรกมันเกิดจากตรงตรงเนี้ยผมแก้ใช่ไหมครับ
ครับ
ผมก็สักทับมาแล้วก็อยากให้แขนข้างเนี้ยเป็นเกี่ยวกับครอบครัวผมอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอก็เลยสักรูปแม่ไว้
ใช่ผมอยากให้แม่เป็น รูปแม่เป็นฐานหลักแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นครอบครัว
อืม
family อย่างเงี้ย
อ๋อโอเค
ใช่แล้ว
อ่า
เดี๋ยวก็เป็นโปรเจกต์ต่อไป
<laughs> เออเออชอบไหมแม่อยู่ในแขนเนี่ย
<laughs> เรื่อยๆ
ก็ใช่
<laughs> แม่ก็หัวเราะเลย
เห็นแขนลูกเลอะเทอะไม่ไม่อยากให้เป็นนะคะ
ฮะ <laughs> แม้ว่าจะมีแม่รูปเราอยู่ที่แขนนะ
จ้ะ
เออเออแม่ก็เหมือนเหมือนเขาก็สามารถผ่าน ช่วงนั้นของชีวิตมาได้เนาะ
อืม
ครับครับนี่ก็ต้องเอาใจช่วยเนาะให้มีแบบพลังใจเข้มแข็ง ไปนานๆเนาะ
ขอบคุณ
จ้า
เพราะว่าครับครับเพราะว่า
ครับพี่
จ้าขอบคุณมากค่ะ
เรื่องเรื่องจิตใจนี่บางทีมันจะขึ้นขึ้นลงลงเนาะ
ใช่
ใช
เราก็เอาใจ่ให้เอาใจช่วยให้แบบว่าเออรักษา
ครับพี่
สภาพความมั่นคงของจิตใจนี้ไปได้แบบได้นานๆเนาะจะได้ยิ่งเพราะว่าแม่ก็เริ่มอายุมากเนาะจะได้ด้วยได้ดูแลคุณแม่ด้วยซึ่งซึ่งก็น่าจะเป็นข้อคิดที่ดีสำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับที่สามารถ
ครับพี่
ค่ะ
ที่จะลองเอาไปประยุกต์ใช้ สำหรับครอบครัวของตัวเองได้นะครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆนะครับขอบคุณครับ
จ้า ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่